ให้หนูกินข้าวเสร็จแล้ว
อะไรนะ
กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ
ไหนแอมกินข้าวเหรอไหนข้าวอยู่ไหน
ข้าวอยู่ฝั่งนี้
ไหนลองเปิดมาดูดิ ไหนจับมากินดิ
ไม่เอาอ่ะของกูเปื้อน
ก็เปื้อน กินอิ่มแล้วเหรอ
จัง
ยังยังก็กินสิ
จาก
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาถ้าพี่ออกไม่เอาถ้าพี่ออก หนูหิวข้าวเหรอ อร่อยไหม
เกี่ยวข้าวไม่ปิดก็ได้
โอเค อร่อยไหม อืม โอ้โหอร่อยไหมคะ อร่อย อิ่มยัง
อืม
ยังอืม
แม่เต็มเสื้อไปหมด
เออเต็มเสื้อไปหมดมันหกอะค่ะ เก็บ เก็บเก็บออกค่ะ เก็บได้ไหม
โอเค เก็บได้